โลกชอบคิดว่าผู้นำคือคนสั่ง แต่บทนี้บอกชัดว่าผู้นำคือคนรับผิดชอบจนสมองไม่หยุดทำงาน ชินอิจิยา มาโมโต้เริ่มวันด้วยพิธีอุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษชาวโอกินาวะ ไม่ใช่พิธีสวยๆ แต่มันคือการประกาศว่า รากของคนต้องได้รับการเคารพก่อนจะสร้างอนาคต จากนั้นเขานั่งประชุมระบบการแต่งตั้งคน ตั้งฝ่าย ตั้งแผนงาน ไอเดียใหม่ๆโผล่ไม่หยุด จนคนข้างๆถามว่าอาจารย์คิดได้ยังไง คำตอบของชินิจิเหมือนยิงตรงเข้ากลางอก เขาบอกว่าเขาอธิษฐานและครุ่นคิดจริงจังตลอดว่าจะทำให้โอกินาวะเติบโตยังไง จะอบรมคนยังไง จะทำให้ทุกคนมีความสุขยังไง แล้วท่านสรุปเป็นประโยคที่เป็นแก่นของบทนี้ ผู้นำต้องเค้นสมองตลอดเวลา กุญแจคือสำนึกรับผิดชอบ ให้ภารกิจสำเร็จและชนะไม่ว่าเกิดอะไรขึ้น นี่แหละ มันสมองขององค์กรไม่ใช่ฉลาดกว่าใคร แต่คิดเพราะแบกชีวิตคนอื่นไว้ในใจ ต่อมางานฉลอง ยี่สิบ ปีโอกินาวะเริ่มขึ้น เสียงเพลง ระบำพื้นเมือง บรรยากาศเหมือนสายรุ้งจริงๆ เพราะมันไม่ได้เป็นแค่งานรื่นเริง แต่มันคือการยืนยันว่าคนที่เคยเจ็บจากสงครามและความผิดหวังยังยืนได้ ยุวชนประกาศชัดว่าจะไม่เป็นเหยื่อ จะไม่รอใครมาช่วย จะเปลี่ยนโอกินาวะด้วยมือของตัวเอง นี่คือราม่าที่แท้จริง สังคมกดดัน เศรษฐกิจเปลี่ยน ปัญหาฐานทัพยังไม่จบ แต่เด็กหนุ่มสาวเลือกความรับผิดชอบแทนความสิ้นหวัง แล้วชินิจิก็ทำสิ่งที่ผู้นำปลอมทำไม่เป็น เขาไม่หยุดที่เวทีหลัก เขารีบไปห้องประชุมที่สองที่มีคนอีกแปดร้อยคนฟังอยู่ผ่านลำโพง ทำไมต้องไป เพราะสำหรับผู้นำจริงไม่มีใครเป็นคนสำรอง เขาพูดกับพวกเขาว่า ผมมาที่นี่เพราะอยากพบทุกคนจริงๆ ผมอยู่กับพวกคุณเสมอ และสุดท้ายภาพที่ทรงพลังที่สุดของบทนี้ ไม่ใช่ไมค์ไม่ใช่เวที แต่คือมือหยาบบิดเบี้ยวของโฮซาคุ ซีนะ ชาวนา เกาะอิเอะ คนที่โดนต่อต้าน โดนขว้างหินใส่บ้านจนหน้าต่างแตก ป่วยเข้าโรงพยาบาล แต่ยังไม่ถอย เพราะเขาอยากให้เกาะที่เคยเป็นสนามรบ กลายเป็นดินแดนแห่งความสุข ชินอิจิจับมือนั้นแน่น แล้วพูดว่า ขอให้ปกป้องผู้คนบนเกาะแทนผม ด้วยสองมือที่แข็งแรงของคุณ นี่คือการส่งไม้ต่อแบบโชคา อาจารย์ไม่ยึดเวทีไว้คนเดียว แต่ทำให้คนธรรมดาลุกขึ้นเป็นเสาหลักของบ้านเกิด บทนี้ไม่ได้สอนให้เป็นผู้นำที่พูดเก่ง แต่มันสอนให้เป็นผู้นำที่คิดไม่หยุด เพราะรักคนไม่หยุด และชนะไม่ใช่ชนะคนอื่น แต่คือชนะความเฉื่อย ความสิ้นหวัง และชนะการทิ้งกันไว้ข้างหลัง